สวัสดีค่ะ เรียกได้ว่ากระแสโหดมาก ต่อไปบลิงไม่ต้องไปหาไลฟ์เก่าๆดูกันแล้ว ก่อนอื่นแอดต้องบอกเลยว่านับเป็นเรื่องที่แปลกมากสำหรับสี่สาววง Blackpink อย่างที่เราทราบกันดีว่าสาวๆไม่ทำมา 2 ปี แต่เหมือนพวกเธอไม่หายไปไหน กระแสแต่ละคนคือมีให้เห็นตลอด จัดอันดับวงก็ได้ที่ 1 แม้บางครั้งไม่ได้ที่ 1 ก็หัวตารางแทบไม่เคยหลุดจากท็อป 3ล่าสุดนะคะ เรื่องการคัมแบ็คครั้งนี้ของพวกเธอยังไม่สปอยอะไรใดๆว่าจะเป็นเพลงยังไง แต่สื่อยักษ์ใหญ่อย่างบิลบอร์ดก็เขียนบทความจากคำกล่าวของ YG เอาแบบใหญ่เลย หรือนี่อาจเป็นการสปอยทัวร์ Stadium Concert ก็เป็นไปได้ งานนี้ก็ทำเอาหลายคนตั้งคำถามว่าทำไมต้นสังกัดอย่าง YG ถึงกล้าเคลมว่า World Tour ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของเกิร์ลกรุ๊ปเคป๊อปอยากรู้มากว่ามันจะยิ่งใหญ่เกรียงไกรสมตัวแม่แห่งวงการขนาดไหน ซึ่งแอดก็เชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าเมื่อ YG พูดมาแบบนี้เขาต้องทำได้ โดยที่ผ่านมาเราก็ได้เห็นมาตลอดว่าเรื่องงานวงเขาโปรมาอย่างดีโดยตลอด แล้วยิ่งเรื่อง stage ไม่ต้องห่วงเลย เมื่อเขาเคลมขนาดนี้แสดงว่าต้องเตรียมตัวมาดีแล้วสำหรับ World Tour และเพลงใหม่ของสาวๆ ตื่นเต้นสุดๆค่ะ ตั้งตารอกันเลยจ้า ส่วนความฝันของบลิงจะเป็นจริงไหมนั้นก็ต้องมาลุ้นอีกทีนะคะบลิงไทยอาจจะต้องเตรียมส่องกล้องทางไกลเพื่อไปราชมังกีฬาคงไม่เกินจริง ขณะเดียวกันสื่อทั่วโลกก็ได้ทำข่าว Blackpink จะจัด World Tour ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของเกิร์ลกรุ๊ปเคป๊อปภายในสิ้นปีนี้รัวๆ และทันทีค่ะหลังจากที่ YG ประกาศการคัมแบ็ก Blackpink ในเดือนสิงหานี้ #Blackpink ก็ขึ้นอันดับ 11 ในเวยป๋ออย่างรวดเร็ว และนี่ค่ะก็เป็นอัปเดตกระแสความฮอตร้อนแรงของ Blackpink หลังจากที่ YG ประกาศการคัมแบ็กของพวกเธอ ซึ่งแอร์ก็ขอยกมาแชร์ให้ได้ดูกัน ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาได้ที่ใต้คลิปนี้เลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ